สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดูการชำต้นไผ่นะครับ สำหรับไผ่แล้วเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่ง ที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นการขายหน่อขายลำต้นหรือแม้กระทั่งขายกิ่งพันธุ์ บางท่านบางรายถึงกับออกจากงานประจำมาเป็นนายตัวเองนะครับ ปลูกไผ่ขายประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแบบยั่งยืนก็มีหลายรายหลายท่านนะครับ ในปัจจุบัน ไผ่มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไผ่เลี้ยง ไผ่กิมซุง ไผ่ลวก ไผ่บงหวาน ไผ่ข้าวหลาม และยังมีอีกหลายๆชนิดนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาทำการขยายพันธุ์ แบบ ขุดโคนหรือขุดเหง้า แล้วก็แบบปักชำด้วยกิ่งแขนงนะครับ ต้นนี้จะเป็นไผ่กิมซุงที่อยู่หน้าบ้านของผมเองนะครับ ผมจะเลือกขุดเอาเหง้าแล้วก็ตัดเอากิ่งแขนงนะครับ ออกไปประมาณหนึ่งก่อน ถ้าจะตัดทิ้งก็เสียดายเลยต้องขยายพันธุ์ไว้ก่อน ในการเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ ให้ท่านผู้ชม เอากิ่งที่มีอายุไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ถ้าเป็นกิ่งที่แก่เกินไป อัตราการงอกของรากจะน้อย เมื่อเรานำไปชำแล้วอาจจะไม่รอดหรือตายได้นั่นเองนะครับ แล้วกิ่งที่อ่อนเกินไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ให้เราสังเกตนะครับที่ลำต้นถ้าเป็นสีเขียวอ่อน และใบของเขากลางหมดแล้ว อันนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราตัดกิ่งไปปักชำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวเข้มหรือเขียวแก่ อันนี้ไม่ควรนำไปปักชำหรือขยายพันธุ์ต่อนะครับ เพราะเป็นกิ่งที่แก่แล้วมีอายุมากแล้วนั่นเองนะครับ ผมจะเลือกตัดเอากิ่ง ออกมาก่อนนะครับ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์ในลักษณะแบบนี้แล้ว ให้เราตัดแต่งกิ่งให้เหลือประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วนำไปแช่น้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ดูดน้ำไปเก็บไว้ในลำต้นนั่นเอง แต่ถ้าท่านใด มีน้ำยาเร่งรากก็ยิ่งดีนะครับ ให้ผสมกับน้ำแล้วแช่ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เตรียมดินปลูก ผมจะใช้เป็นหน้าดินผสมกับปุ๋ยคอกที่ผมหมักไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ หรือส่วนท่านใดที่จะไปซื้อเอาดินเพาะกล้า หรือดินขุยมะพร้าวนะครับ ก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย เมื่อเราได้ดินปลูกแล้วให้เอาใส่ถุงเพาะนะครับ เลือกเอาถุงที่มีขนาดที่พอเหมาะกับกิ่งพันธุ์ของเรานะครับ ไม่เลือกให้เล็กหรือใหญ่จนเกินไปนะครับ เราจะเอาดินใส่ถุงประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยเอากิ่งพันธุ์ลงไป เราจะตั้งกิ่งให้ตรงหรือเอียงก็ได้ แล้วค่อยนำดินไปกบอีกทีหนึ่ง กดดินให้แน่นพอประมาณ ทำการรดน้ำ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการปักชำแบบกิ่งแขนงครับ ส่วนการชำแบบขุดเหง้าก็ทำแบบเดียวกันกับชำด้วยกิ่งแขนงนะครับ เพียงแค่เราใช้กระสอบแทนถุงเพาะนะครับ เนื่องจากเป็นเหง้าที่ใหญ่ไม่เหมาะกับการนำไปชำใส่ถุง ผมจะนำดินใส่กระสอบประมาณหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยนำเหง้าพันธุ์ลงไปจากนั้นเอาดินกบอีกทีนะครับ อัดดินให้แน่นพอประมาณ แล้วก็ทำการรดน้ำเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำไปไว้ในที่ร่มลำไรหรือเรือนเพาะชำ และขั้นตอนสุดท้ายผมจะนำถุงพลาสติกหรือถุงแกงไปครอบบริเวณส่วนปลายของกิ่งพันธุ์ เอาหนังยางรัดให้แน่นนะครับ เพื่อเป็นการลดการคายน้ำของลำต้น แล้วช่วยในการแตกแขนงแตกรากได้ดีนะครับ ในการดูแลรักษานะครับ ในช่วงนี้ให้เราหมั่นรดน้ำเป็นประจำทุกวัน ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันเราก็สามารถนำไปปลูกได้แล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจ ให้กับทางช่องเกษตรบ้านนา ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ